สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องที่จุดประกายมาจากฝั่งกัมพูชาเลยค่ะ กับประโยคที่ว่า ถ้าไทยใช้เครื่องบินรบกริปเพนกัมพูชาก็จะใช้จรวด PHL-03 บ้าง ฟังเผินๆอาจจะเหมือนคำขู่ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เบื้องหลังคำพูดนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าชื่อ PHL-03 เนี่ย เราไม่ได้ยินกันครั้งแรกนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันเคยถูกยกมาพูดถึงแล้วในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียดครั้งก่อนๆ ซึ่งมันบอกเราอย่างหนึ่งว่า นี่ไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดา แต่มันคือเหมือนไพ่ตายที่กัมพูชาเก็บไว้ใช้ส่งสัญญาณในยามคับขันจริง
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาสำรวจให้ถึงแก่นเลย ว่าอาวุธที่ชื่อ PHL-03 คืออะไร มีศักยภาพน่ากลัวแค่ไหน
ๆ และที่สำคัญคือการเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมา มันมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์อย่างไรกันแน่ เราจะมาวิเคราะห์กันในทุกมิติเลยครับ
งั้นก็มาเริ่มแกะกล่องเจ้า PHL-03 กันเลยดีกว่าค่ะ จากข้อมูลที่เรามีมันถูกเรียกว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง
ครับ หรือ Multiple Launch Rocket System ที่พัฒนาโดยจีน
แต่ที่น่าสนใจคือมันมีพื้นฐานมาจากระบบ บี เอ็ม สามสิบ Smerch ของโซเวียต
ใช่เลยครับ ตัวนั้นคือเป็นที่เลื่องลือมากเรื่องอานุภาพการทำลายล้างแบบปูพรม
พอจีนนำมาพัฒนาต่อยอดเป็น PHL-03 นี่คือมันทันสมัยขึ้นเยอะไหมคะ
ก็คือเพิ่มความทันสมัยความแม่นยำเข้าไปอีก แต่หัวใจหลักของมันยังคงเดิมครับ คือการส่งหัวรบจำนวนมากไปเป้าหมายไกลๆ พร้อมกัน
พอพูดถึงหัวรบแล้ว ข้อมูลทางเทคนิคก็น่าทึ่งมาก ขนาดของจรวดคือ สามร้อยมิลลิเมตร ลองนึกภาพตามนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร
อืม ใหญ่มากนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่จรวดเล็กๆ แล้วรถยิงหนึ่งคันมีท่อยิงแบบนี้ถึง สิบสอง ท่อ
แต่จุดที่เปลี่ยนเกมจริง ๆ เลยนะ คือพิสัยยิง
เท่าไหร่คะ
ข้อมูลระบุว่าไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หรืออาจจะแตะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรเลย
โห หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร นี่มันไม่ใช่แค่อาวุธในสนามรบแล้วนะคะ แต่มันคือภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์เลย
ถูกต้องครับ แล้วมันยังมีทั้งจรวดแบบนำวิถีและไม่นำวิถีด้วย
มันต่างกันยังไงคะ
คือแบบไม่นำวิถีเนี่ยมีไว้สำหรับยิงถล่มพื้นที่เป้าหมายเป็นบริเวณกว้าง
อ๋อ แบบปูพรม
ๆใช่ครับ น่ากลัว แต่ไม่แม่นยำมาก เหมาะกับการทำลายกองกำลังขนาดใหญ่ แต่จรวดแบบนำวิถีเนี่ย อันนี้แตกต่างออกไปเลย มันสามารถใช้โจมตีแบบสัญญกรรมได้เลย เพื่อทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงเช่น บังเกอร์บัญชาการ สถานีเรดาร์
หรือแม้กระทั่งเครื่องบินที่จอดอยู่ในสนามบิน
ใช่ครับ มันสร้างภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้ผู้บัญชาการเลยว่า จะเลือกทำลายล้างเป็นวงกว้าง หรือจะเลือกตัดหัวแบบแม่นยำ
พอพูดถึงการทำลายล้างเป็นวงกว้าง ข้อมูลที่เรามีมันน่าขนลุกมากเลยค่ะ มีการเปรียบเทียบว่าการยิงพร้อมกันทั้ง สิบสอง ลูกในครั้งเดียว สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ไร่
สี่ร้อยยี่สิบ ไร่
ใช่ค่ะ หรือประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร
โอ้ นึกภาพไม่ออกเลย
มีคนเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ค่ะ ว่ามันเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐาน แปด สนามมาเรียงต่อกัน
โอ้โห
นี่มันไม่ใช่การยิงเพื่อทำลายรถถังหนึ่งคันแล้วนะคะ แต่มันคือการลบพื้นที่หนึ่งออกจากแผนที่เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ วัตถุประสงค์ของมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า shock and awe
สร้างความตื่นตระหนก
ใช่ครับ ทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามในพริบตาเดียว และด้วยอานุภาพขนาดนี้ทำให้มันมีประจำการในหลายประเทศนอกเหนือจากจีน อย่างเช่น เอธิโอเปีย โมร็อกโก
และที่สำคัญก็คือกัมพูชา
ใช่ครับ เพื่อนบ้านเรานี่เอง
ซึ่งนั่นก็พาเรามาถึงจุดสำคัญที่สุดสำหรับเราค่ะ คือเมื่อเราเอาพิสัยยิง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรมาลากเส้นบนแผนที่ประเทศไทย โดยตั้งต้นจากแนวชายแดน
ผลลัพธ์ที่ได้มันน่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ได้กระทบแค่พื้นที่ชายแดนแล้ว แต่มันลึกเข้ามาถึงใจกลางของหลายจังหวัดเลย
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนนิยามของพื้นที่แนวหลังไปโดยสิ้นเชิงเลย จากเดิมที่อาจจะรู้สึกปลอดภัย ตอนนี้กลับตกอยู่ในระยะยิง
ในข้อมูลระบุว่ามีถึง เก้า จังหวัดของไทยที่อยู่ในรัศมีทำการ
เก้า จังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ อย่างเช่น นครราชสีมา หรือโคราช ที่ไม่ได้เป็นแค่เมืองเศรษฐกิจสำคัญของอีสาน
แต่ยังเป็นที่ตั้งของกองบินหนึ่งด้วย
ฐานทัพอากาศหลักของเราเลย การที่โคราชอยู่ในระยะยิง หมายความว่าฐานทัพอากาศหลักของเราตกเป็นเป้าหมายได้ทันที
อืม อันนี้น่าคิด
หรืออย่างจันทบุรีและตราด ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่สำคัญ ก็อยู่ในระยะทำการเช่นกัน
มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหารละ แต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศในภาพรวม
ใช่เลยค่ะ
ประเด็นเรื่องเป้าหมายสำคัญมากครับ แล้วต้องย้ำว่า PHL ศูนย์ สาม เนี่ย ถือเป็นระบบจรวดที่มีพิสัยยิงไกลที่สุดที่กัมพูชามีประจำการ
ไกลที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันจึงเป็นไพ่ที่สามารถสร้างแรงกดดันได้อย่างมหาศาล
แล้วเรื่องจำนวนล่ะคะ เขามีเยอะแค่ไหน
ข้อมูลเบื้องต้นประเมินว่ากัมพูชามีประมาณ หก ชุดยิงครับ
หก ชุดยิง
แต่ก็มีข้อมูลจากสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศหรือ ไอ ไอ เอส เอส ที่คาดว่าอาจมีหนึ่งชุดยิงที่เสียหายไปในการปะทะครั้งก่อน
อ๋อ
แต่ถึงอย่างนั้น ห้า ชุดยิงที่เหลือก็หมายถึงจรวด หกสิบ ลูกที่พร้อมจะถูกยิงออกมาในระลอกเดียว ซึ่งก็ยังน่าเกรงขามอยู่ดี
เอาละค่ะ พอเราเห็นภาพความน่ากลัวของมันแล้ว ทั้งอานุภาพและระยะยิง แต่การมีอาวุธกับการใช้งานจริงมันเป็นคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเกมหมากรุกที่ซับซ้อนมาก
ซึ่งข้อมูลจากคุณวาสนานาน่วง ผู้สื่อข่าวสายทหารอาวุโส ก็ได้ฉายภาพเกมที่ว่านี้ไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ
การครอบครองคือการป้องปราม แต่การใช้งานจริงคือสมการที่เต็มไปด้วยตัวแปร
ตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสมการนี้ก็คือเรดาร์ค่ะ การจะยิง PHL-03 ให้แม่นยำได้เนี่ยจำเป็นต้องเปิดระบบเรดาร์เพื่อค้นหาและล็อกเป้าหมายเสียก่อน
อืม
และจุดนี้เองที่กลายเป็นจุดอ่อนและจุดเปลี่ยนของเกม เพราะทันทีที่เรดาร์ของฝั่งกัมพูชาถูกเปิดขึ้น
ระบบตรวจจับของฝ่ายไทยก็จะเห็นมันสว่างวาบขึ้นมาบนจอทันที
ใช่เลยค่ะ
มันคือสภาวะที่ย้อนแย้งที่สุดของการทำสงครามสมัยใหม่เลยนะ เพื่อที่จะยิงคุณต้องเปิดเผยตำแหน่งของตัวเอง มันเหมือนการตะโกนดัง ๆ ในความมืดว่า ฉันอยู่นี่
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
มันไม่ใช่แค่การแข่งขันว่าใครจะยิงก่อน แต่เป็นเกมวัดใจว่าใครจะกล้าเปิดไฟก่อนกัน
ไม่ใช่แค่เกมวัดความเร็ว แต่เป็นเกมวัดใจจริง ๆ แล้วข้อมูลยังเสริมด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่กัมพูชาจะนำแท่นยิงเหล่านี้มาจอดซุ่มไว้บริเวณชายแดนแล้วแบบเงียบ
คือไม่เปิดเรดาร์
ๆ ใช่ค่ะ รอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งยิ่งเพิ่มความตึงเครียดขึ้นไปอีก
และมันซับซ้อนกว่านั้นอีกครับ เพราะมันไม่ใช่แค่จรวดปะทะกับระบบตรวจจับ
ยังไงคะ
ในสนามรบจริง มันคือระบบอาวุธปะทะกับระบบอาวุธ ถ้าไทยตัดสินใจส่งเครื่องบินรบอย่าง เอฟ สิบหก ขึ้นไปทำลายแท่นยิงก่อน
ก็ต้องเจอกับอีกหนึ่งตัวแปร
ถูกต้องครับ นั่นคือระบบต่อต้านอากาศยาน เค เอส วัน ซี ที่กัมพูชามีประจำการอยู่
อ๋อ เขาก็มีโล่ป้องกันเหมือนกัน
ใช่ครับ ซึ่งก็น่าสังเกตว่าในการปะทะครั้งก่อนๆ อาวุธชิ้นนี้ก็ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้เช่นกัน
เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็มีไพ่ตายเก็บไว้ในมือ แต่ไม่มีใครอยากจะเล่นไพ่ใบนั้นก่อน
ใช่เลยครับ ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันอยู่ มีทั้งหอกและโล่ที่ทรงพลัง แต่การจะเลือกใช้อะไรก่อนนั้นต้องคิดคำนวณอย่างรอบคอบที่สุด
ซึ่งเพื่อนำเรามาสู่คำถามที่สำคัญมากค่ะ คือในเมื่อมันทรงพลังขนาดนี้ แล้วทำไมในการปะทะกันครั้งก่อนๆ กัมพูชาถึงไม่ตัดสินใจใช้มันคะ
ประเด็นนี้อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ เพราะมันอาจจะชี้ให้เห็นว่ามีผู้เล่นในสนามมากกว่าที่เราเห็น
ถูกต้องค่ะ มีเรื่องเล่าจากข้อมูลของกองทัพบกไทยว่า ในการเดินทางเยือนประเทศจีนของคณะนายทหารระดับสูง ได้มีโอกาสพูดคุยนอกรอบกับเจ้าหน้าที่ของจีน และได้ลองหยั่งเชิงถามถึงสาเหตุที่กัมพูชาไม่ได้ใช้ PHL-03 ในการปะทะครั้งนั้น
อืม
คำตอบที่ได้ยินกลับมานั้นน่าประหลาดใจมาก
แต่เราต้องย้ำกับผู้ฟังตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า ข้อมูลส่วนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ ต้องมีหมายเหตุตัวใหญ่ ๆ กำกับไว้เลย
ครับ เป็นเพียงข้อมูลที่ฝ่ายไทยได้รับฟังมาเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็น่าสนใจพอที่จะนำมาวิเคราะห์ต่อ
แน่นอนค่ะ คำตอบที่ว่านั้นก็คือ เจ้าหน้าที่จีนอ้างว่า สาเหตุที่กัมพูชาไม่ได้ใช้ เพราะจีนไม่ได้ให้ใบอนุญาตในการใช้งาน
โอ้โห ถ้าเราลองสมมุติว่าเรื่องนี้เป็นความจริงแม้เพียงเล็กน้อยก็ตามนะ ผลกระทบของมันมหาศาลมาก
มันเปลี่ยนภาพไปเลย
ใช่ครับ มันเปลี่ยนภาพความขัดแย้งระดับทวิภาคี ให้กลายเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาคทันที
หมายความว่าการจะยิงจรวดสักลูก อาจจะต้องโทรไปขออนุญาตจากปักกิ่งก่อนอย่างนั้นหรือคะ
<laughs> อาจจะไม่ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับ แต่อาจหมายถึงการมีเงื่อนไข ข้อตกลง หรือความเข้าใจบางอย่างอยู่เบื้องหลังการซื้อขายอาวุธ
แล้วทำไมจีนถึงทำแบบนั้นล่ะคะ
เราสามารถมองได้หลายมุมเลยครับ มุมหนึ่งคือจีนอาจกำลังเล่นบทบาทของผู้รักษาเสถียรภาพในภูมิภาค
อืม
คือขายอาวุธให้พันธมิตรเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ก็คอยควบคุมไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย จนกระทบผลประโยชน์ของจีน
แต่อีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งมันก็อาจเป็นรูปแบบของการควบคุม คือการทำให้แน่ใจว่าประเทศลูกค้าจะไม่สามารถดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระจนเกินไป หรือทำอะไรที่ขัดต่อเจตจำนงของปักกิ่งได้
กลายเป็นว่าสมการความขัดแย้งนี้ไม่ได้มีแค่กรุงเทพกับพนมเปญแต่มีปักกิ่งเป็นตัวแปรที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ อาจจะมีอำนาจยับยั้งการตัดสินใจครั้งสุดท้ายอยู่ เป็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกมากเลยครับ
ซับซ้อนกว่ามากจริง ๆ ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ การวิเคราะห์ความขัดแย้ง ต้องมองให้ทะลุไปถึงผู้ผลิตและผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังด้วยเสมอ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาในทุกมิติ ทั้งตัวอาวุธเอง เกมการเผชิญหน้า ไปจนถึงปัจจัยภายนอกที่มองไม่เห็น ทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราบ้างคะ
ถ้าให้สรุปเป็นภาพใหญ่นะครับ อย่างแรกเลยคือ PHL ศูนย์ สาม เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ของจริง มีอานุภาพและวิสัยกรรมการที่สร้างความกังวลให้ไทยได้อย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
อย่างที่สองคือ การใช้งานจริงในสนามรบนั้นซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง จากเกมการตรวจจับเรดาร์
เป็นดาบสองคม
ถูกต้องครับ อาจทำร้ายผู้ใช้ได้พอๆกับเป้าหมาย และสุดท้าย ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดคือ การมีอยู่ของมันอาจถูกควบคุมโดยปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่าตัวความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ นั่นก็คือบทบาทของจีน
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีทางทหาร แต่เป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศอย่างเข้มข้น
ใช่เลยครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้เราได้ไปขบคิดกันต่อ
น่าสนใจมากค่ะ เชิญเลยค่ะ
เมื่อเราพิจารณาถึงความซับซ้อนทั้งหมด ทั้งความเสี่ยงในการเปิดเรดาร์เพื่อยิง การต้องเผชิญหน้ากับการตอบโต้ที่อาจจะรวดเร็วกว่า หรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้ที่ต้องรอไฟเขียวจากประเทศผู้ผลิต
อืม
มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานใหม่ทั้งหมดว่า คุณค่าที่แท้จริงของอาวุธอย่าง PHL ศูนย์ สาม อาจไม่ได้อยู่ที่การถูกยิงออกจากท่อยิงในสนามรบเลยก็ได้
แต่อยู่ที่การมีตัวตนของมัน
ถูกต้องครับ ในฐานะเครื่องมือส่งสารทางการเมือง และอำนาจในการป้องปราม ใช่หรือไม่ บางทีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมัน อาจไม่ได้อยู่ในหัวรบ แต่อยู่ในการเป็นไพ่ตายที่ถูกเก็บไว้ในมือเพื่อใช้ต่อรองในเกมการเมืองที่ใหญ่กว่าสงคราม
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ